เอาละค่ะกลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับรายการเจาะลึกความสำเร็จนะคะ และนี่ค่ะเราก็อยู่กับความสำเร็จของเขาเรียกว่าเป็นหนุ่มรูปหล่ออายุยังน้อยแต่ไฟแรงจริงๆ ใช้ระยะเวลาในการประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจ Joy and Coin คุณผู้ชม ในระยะเวลาแค่ 1 ปีกับอีก 5 เดือนเท่านั้นนะคะ ปีเศษๆเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาร่วมพูดคุยกันต่อนะคะ ว่าเขามีแนวทางในการปฏิบัติ หรือมีเคล็ดลับกลวิธีอย่างไรที่ทำให้ธุรกิจของเขาเดินหน้าไปได้อย่างรวดเร็วค่ะคุณเก้ขาเชมถามนิดนึงค่ะ ก็ย้ำให้กับคุณผู้ชมดูทางบ้านนิดนึงว่าปัจจุบันนี้คุณเก้ได้รายได้ต่อวันเนี่ยอยู่ที่หลักเท่าไหร่แล้วนะคะ
บางวันก็3,000บางวันก็5,000 บาทนะครับต่ำสุด1,000
แต่ว่าคิด
บาทนะครับ
อ๋อแต่ว่าคิดเป็นต่อวันนะ
ต่อวันครับ
ค่ะนะคะคุณผู้ชมต่อวันในระยะเวลา 1 ปีกับอีกแค่ 5 เดือน
ถูกต้องครับ
ทีนี้ ถามคุณเก้นิดนึงค่ะ อยากจะเท้าความไปสักนิดนึงว่าก่อนที่จะทำธุรกิจเนี้ยในเรื่องของการศึกษา บางคนมองว่าธุรกิจขายตรงเนี่ยจริงๆ ไม่ต้องเรียนสูงก็ได้จบป .3 ป .4 ป .5 ป .6 ขอให้ความมีความมุ่งมั่นก็สามารถทำได้ แล้วสำหรับคุณเก้นี่เรียนจบอะไรมาคะ
ผมจบปริญญาตรีสาขาการโรงแรมปริญญาโทสาขาการตลาดจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
ตรีกับโทด้วย
ถูกต้องครับ
จากต่างประเทศด้วย
ถูกต้อง
แล้วทีนี้บางคนบอกว่าโอ้โหจบสูงขนาดนี้เรียนถึงเมืองนอกเมืองนานะพูดตามบ้านๆเรานะคะคุณผู้ชมไม่จำเป็นจะต้องมาทำธุรกิจตรงนี้ แล้วคุณเก้มองยังไงคะสำหรับธุรกิจของ Joy and Coin กับธุรกิจขายตรงที่เคยได้ยินมาเชมว่าทุกคนต้องเคยได้ยินนะ
ธุรกิจจอยคอยมันมีความแตกต่างที่ไม่เหมือนธุรกิจขายตรงตัวอื่นเพราะว่า
เวลาที่เราได้ฟังคือจุดไหนที่มันแตกต่างแล้วมันเปลี่ยนเลย
เรื่องในเรื่องผลิตภัณฑ์ของสินค้านะเพราะว่าของเรามีครบทุกหมวดหมู่นะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ครบวงจร
เช่น สินค้าทางด้านสุขภาพ
อืม
สินค้าทางด้านอุปโภคบริโภคซื้อกินซื้อใช้ที่เราจำเป็นจะต้องซื้อกินทุกวันอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
จะดีกว่าไหมที่เราสะสมคะแนนเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
มาเป็นกลับมาเป็นรายได้ของเรา
อ๋อ ก็คือแตกต่างจากธุรกิจตัวอื่น
นะครับ ถูกต้อง
ธุรกิจตัวอื่นอาจจะซื้อไปใช้ไป แต่บางทีได้เป็นคะแนนสะสมแต้มไป
ใช่
แต่อันนี้ได้กลับคืนมาเป็นรูปในเรื่องของเงินเลย
ถูกต้องครับ
และทุกอย่างที่อยู่ในบ้านเราเราก็เปลี่ยนมาซื้อของ Joy and Coin ใช่ไหม
แค่เปลี่ยนมาซื้อที่จอยมาร์ทเท่านั้นเองนะครับเพราะว่ามันมีครบทุกหมวดหมู่นะครับอยากจะทำพรบรถยนต์
ค่ะ
นะครับอยากจะทำประกันอุบัติเหตุนะครับที่สำคัญมันเป็นบริษัทเดียวกับตามท้องตลาดนะครับ
ก็ได้เหมือนกัน ค่ะ แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายด้วยมีองค์กรที่ชัดเจน
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
นะคะ และทีนี้ในเรื่องของธุรกิจแตกต่างอย่างแรกคือในเรื่องของสินค้าและ ในรูปแบบของเขาเรียกว่าการดำเนินธุรกิจแตกต่างไหมคะ อย่างเช่นวิธีการเข้าหาธุรกิจบางทีเราต้องเข้าไปธุรกิจบางตัวเนี่ยต้องบอกว่าตัวเราต้องมุ่งเข้าไปหาลูกค้าเอง
อ่าครับ
แล้วก็ต้องไปคอยอธิบายตื้อใช้ลูกตื้อแต่อันนี้ไม่จำเป็นเลย
ถูกต้อง ไม่จำเป็นครับเราใช้ระบบออนไลน์เข้ามาช่วยนะครับ
อืม
แค่เรามีระบบ Capture Page
ค่ะ
ให้ผู้สนใจนะครับมากรอก อีเมลชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีอีเมลติดตามผลอัตโนมัติเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์กับผู้มุ่งหวัง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้ได้ว่าคนไหนสนใจร่วมทำอยากร่วมทำธุรกิจกับเราหรือไม่สนใจ
ค่ะ
เราสามารถเช็คได้นะครับ
แสดงว่าธุรกิจนี้สามารถเปิดโอกาสให้กับคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาดูเป็น guideline ก่อนได้
ถูกต้อง
เพราะบางคนบอกว่าพอได้ยินเกี่ยวกับธุรกิจขายตรงบางคนหนีเลยใช่ไหมคะไม่ค่อยจะเข้ามาศึกษาสักเท่าไหร่แต่ตัวนี้ดูในออนไลน์ได้
ไม่ค่อยครับ ดูออนไลน์ได้ครับเราอัดทุกอย่างเป็นวิดีโอหมดนะครับใน YouTube นะครับ
อืม ค่ะแล้วทีนี้โดยส่วนตัวของคุณเก้ได้รับอะไรบ้างคะจากธุรกิจ Joy and Coin ในรูปแบบรูปธรรมที่เห็นแบบชัดๆเลย
อ่า
ตอนนี้นอกจากรายได้ที่ได้ต่อวัน
สิ่ง ครับ
ขั้นต่ำ 5,000 3,000 1,000 แล้ว
ครับ ผมได้รับมิตรภาพมาด้วยนะครับผมรู้จักกับคนที่เป็นหมอเป็นคุณครูนะครับ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ มีเป็นนักธุรกิจก็มีด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็คือเราสร้างมิตรภาพได้กับคนทั่วประเทศนะครับ
อืม
แล้วก็ยังมีประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วยนะครับ
ค่ะซึ่งน้อยโอกาสที่เราจะมีโอกาสได้พบปะผู้คนหลากหลายอาชีพเนาะ
ถูกต้องครับ
มิตรภาพหนึ่งอย่างละแล้วมีส่วนอื่นอีกไหมคะ
อ่า ก็เร็วๆนี้นะครับเราก็จะมี จัดนัดไปเป็น meeting ของทีมนะครับ ที่เกาะล้านนะครับก็จะเป็นเดือนช่วงเดือนต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เราไม่ใช่ทำธุรกิจออนไลน์อย่างเดียว
อืม
เรายังมีจัดกิจกรรมเพื่อทำความ
ค่ะ
สร้างความสัมพันธ์กับทีมเราได้ด้วยนะครับ
อืม ค่ะไม่ได้แค่เรื่องเงินอย่างเดียวเนาะ
เรา ใช่เป็นเรื่องมิตรภาพด้วยครับที่ผมประทับใจมากที่สุดนะครับ
อืม ค่ะแล้วมีประสบความสำเร็จมีการไปต่างประเทศแบบ
อ่า
หลายๆหลายๆคนไหมคะหลายๆบุคคล
ก็เดือน มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ผมได้ทำโปรโมชั่นนะครับซ้าย5ขวา5นะครับ
อืม
แล้วผมก็ได้ติดโปรไปเที่ยวหมักเกาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะแล้วเวลาเราไปทั้งลูกทีมด้วยไหมคะหรือว่า
ก็
ไปกับ
ไม่ใช่ผมประสบความสำเร็จอย่างเดียวนะครับก็มีลูกทีมบางคนก็มีไปได้ด้วยนะครับ
อืมและทีนี้เชมถามนิดนึงค่ะในฐานะบางทีสมมุติว่าเชมเนี่ยเป็นลูกทีมของคุณเก้
อ่าครับ
แล้วคุณเก้มีส่วนช่วยเหลือลูกทีมอย่างไรบ้างไหมคะ
อ่าในเว็บไซต์ของเรานะครับเราก็จะมีระบบนะครับห้อง training ออนไลน์นะครับแล้วก็ถ้าชะเอมอยากจะร่วมทำธุรกิจสมมุตินะ
อืม ค่ะ
ชะเอมก็สามารถนะครับเข้ามา อยู่ในห้องประชุมห้องเรียนรู้ออนไลน์
อืม
24 ชั่วโมงเลยนะครับอยากจะเรียนรู้ตอนไหนก็ได้ขอให้มีอย่างเดียวก็คืออินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม ก็คือตัวเราไม่ต้องมาก็ได้
ใช่
นะคะ
ขอให้มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็มาเรียนรู้ตั้งแต่ห้องเรียนที่1จนถึงห้องเรียนที่8แล้วจะรู้วิธีการทำหมดเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ว่าจะต้องจัดห้องประชุมออนไลน์ใช่ถูกต้องครับ
จุดเริ่มทำยังไง ตั้งแต่จุดเริ่มจนถึงจุดสุดท้ายเลย แล้วทีนี้มีสมมุติว่าถ้าท้อใจมีการคุยผ่านทางออนไลน์ด้วยกันไหมคะ
เรามี Skype คุยกันครับเปิดอกกันเลยว่าเอ้ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่ากับ downline เรามีคุยกันเลยคุยกันครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเปิดปัญหากันเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็พยายามแก้ปัญหาให้กับ
ค่ะ อืม
downline ของผม
ค่ะ
เพราะว่าบางคนเขาก็ยังงงๆอยู่ว่าเอ้ยเว็บไซต์แบบนี้เนี่ยต้องปรับเปลี่ยนยังไงใช้โค้ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน
ถูกต้อง
แล้วปัญหาหลักๆที่ส่วนใหญ่แล้วลูกทีม 900 กว่าคนที่ต่อให้เป็นลูกทีมเราอยู่เนี่ย ที่เขามาปรึกษาส่วนใหญ่จะเครียดจะท้อใจในเรื่องของอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่ลูกทีมนะครับเขาก็ คือเขาบางคนเขา mindset ยังไม่ค่อยแน่นนะครับก็หมายถึงว่าแนวคิดนะครับที่จะประสบความสำเร็จผมก็ต้องปรับ
อืม ค่ะ อืม
mindset ให้เขาอีกนิดนึงนะครับ
ค่ะ
เขาก็จะ มีวิธีการนะครับในการนำธุรกิจที่เดินต่อไปให้อย่างรวดเร็วได้นะครับ
บางคนก็อาจจะแบบท้อใจ
ใช่
นะคะ แล้วทำธุรกิจนี้เนี่ย อย่างของคุณเก้เนี่ย บ้านอาจจะพูดง่ายๆมีเงินอยู่แล้ว
ครับ
ในเรื่องของการเริ่มต้นทำธุรกิจเราต้องมีเงินเป็นถุงเป็นถังที่มาเริ่มต้นกับธุรกิจนี้ไหมคะ
ไม่จำเป็นครับเรา ลงทุนสมัครสมาชิกแค่450 บาทนะครับ
แล้วจบเลย
ครับแล้วเราก็
อื ม
สะสมคะแนนนะซื้อสินค้าในจอนคอยซึ่งปัจจุบันเราจะเป็นต้องซื้อกินซื้อใช้อยู่แล้วนะครับให้ครบ
ค่ะ
3,825 คะแนนเท่านั้นเองนะครับเราก็ขึ้นตำแหน่ง
อืม
1 GD นะครับแล้วก็สามารถสร้างรายได้ขั้นต่ำวันละพันสูงสุดวันละ15,000ได้ด้วยนะครับ
ค่ะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นเลย
ถูกต้องครับ
นะคะ กับการทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะคิดจะทำอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะทำได้ ทีนี้ ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจแบบนี้ค่ะ ก็สามารถอยากจะเป็นลูกทีมของคุณเก้
ครับ
คุณเก้สามารถมีวิธีการบอกคุณผู้ชมได้ยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าใครสนใจนะครับแล้วก็อยากจะรับโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบของจอห์นคอยนะครับก็สามารถติดต่อกับผมโดยตรงได้เลยนะครับที่เบอร์
อืม ค่ะ
0844621414 นะครับ
ย้ำหมายเลขอีกหนึ่งรอบค่ะ
0844621414 นะครับ
ใช่นะคะ ก็คือสามารถโทรมาโดยตรงได้เลย
ได้เลยครับ
ค่ะ แล้วก็มีการดูผ่านเว็บไซต์ไหมคะ
ดูผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะครับ
ค่ะ
ก็ sukree-jconline.com นะครับ
นะคะ www.sukree ก็คือเป็นภาษาไทยเลยใช่ไหมคะคุณสุกรี
.jconline.com เป็นภาษาอังกฤษครับ
ตัว S
SUKREE แล้วก็ขีดกลางนะครับ
ค่ะ อืม นี่เลย
jconline.com นะครับ
ค่ะก็สามารถที่จะมีช่องทางได้2ช่องทางจะโทรมาหาคุณเก้โดยตรงเลยก็ได้หรือจะเข้าผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งในธุรกิจนี้เชมคิดว่ามันเป็นเรื่องยากนะคะแบบว่าแล้วแผนต่อไปสำหรับระยะเวลา1 ปีกับ 5 เดือนที่ประสบความสำเร็จรายได้ต่อวันเนี่ย 5,000 บาทคุณเก้มีการวางเป้าหมายให้กับตัวเองไหมคะว่าต่อไปเนี่ยฉันจะมี step ในการวางในเรื่องของธุรกิจ Joy and Coin ตัวเองยังไงคะ
อืม
up ตัวเองยังไงเอ่ย
จากประสบการณ์ที่ผมศึกษาในธุรกิจนี้นะครับ
ค่ะ
ผมจะสร้าง downline ซ้ายของผมนะครับอย่างน้อย 1คนนะครับกับขวา1คนนะครับให้ประสบความสำเร็จเหมือนผมให้ได้นะครับ
อืม ค่ะ อันนี้คือจุดหลักแค่นั้นเอง
ใช่เพราะว่ายิ่ง downline ของผมประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ผมก็ยิ่งจะประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้นด้วยนะครับนั่นคือจุดสำคัญที่สุดนะครับของการทำธุรกิจเครือข่าย
อืม ก็คือ ค่ะก็คือแสดงว่าธุรกิจนี้ไม่มีคนใดคนหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จแม้กระทั่งคนที่เป็นหัวหน้า
ครับ ถูกต้องครับ
นะคะทุกคนต้องประสบความสำเร็จไปด้วยกันเนาะ
ถูกต้องครับ
ลูกทีมเราก็ต้องได้เงินเหมือนที่เราได้ตัวเราเองถึงจะประสบความสำเร็จ
ใช่ ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นใครที่มาสมัครกับธุรกิจ Joy and Coin ทุกคนไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าเอ๊ะพอสมัครเข้ามาแล้วจะถูกทิ้งกลางคันหรือเปล่าจะรู้สึกล้มเหลวไหมอันนี้ไม่ต้องคิดแบบนั้นเลย
ไม่ต้องกังวลครับ
ค่ะและทีนี้ในเรื่องของ step บางคนอาจจะทำมาเป็นระยะอย่างที่เชมเคยสัมภาษณ์บางคนก็ทำมา5 ปี 7 ปี step ในการวางแต่ละปีละปีเนี่ยมันเหมือนกันไหมคะ
ก็
การทำงานแต่ละ
ไม่เหมือนกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับเป้าหมายของแต่ละคนด้วยเป้าหมายแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ แล้วเป้าหมายของคุณเก้
ครับผมก็วางแผนว่า สิ้นปีนี้นะครับผมก็จะขึ้นตำแหน่ง manager ให้ได้นะครับ
สิ้นปีนี้เลย
ครับ
ในระยะเวลาประมาณ2 ปีได้เนาะ
ครับสิ้นปีนี้จะขึ้นให้ได้นะครับ
นะคะ ค่ะเอาล่ะ
ตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งทางแล้ว ครับ
นะคะทีนี้อยากจะให้คุณเก้ค่ะช่วยฝากอะไรกับคุณผู้ชมนิดนึงสำหรับใครที่บอกว่าตอนนี้อายุน้อยๆอยู่
อืม
ยังเพิ่งเรียนจบใหม่ๆยังไม่รู้ว่าเอ๊ะจะไปดำเนินธุรกิจอะไรอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองโดยมีทุนทรัพย์ค่อนข้างน้อยหรือบางคนที่เริ่มทำไปแล้วเกิดความท้อใจจะมีแรงบันดาลใจยังไงไหมคะเอาเป็นความคิดของตัวเองเลยว่า
อืม ครับ อืม
มีความคิดแนวคิดยังไงที่ทำให้ทุกวันนี้คุณเก้ประสบความสำเร็จค่ะ
ก็ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะให้คนผู้ชมที่กำลังฟังผมอยู่ณตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ให้ทำการหนึ่งนะครับตั้งเป้าหมายนะครับข้อที่สองนะครับกำหนดระยะเวลาให้ชัดเจนนะครับว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับให้บรรลุเป้าหมายนั้นๆนะครับก็คือข้อที่3ก็คือหาวิธีการนั่นเองนะครับก็คือ list รายละเอียดลงออกมาเลยนะครับว่าแต่ละวันเนี่ย คุณจะต้องทำอะไรบ้างนะครับให้บรรลุเป้าหมายนั้นๆนะครับข้อที่4สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือการความพยายามนั่นเองนะครับ ก็คือ ถ้าเราท้อใจนะครับเราจะเป็นจะต้องนะครับแบบแนวคิดว่าเฮ้ยถ้าเราท้อนะเราทำไม่สำเร็จนะเราจะถูกเพื่อนๆล้อนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเป็นจะต้อง
ค่ะ อืม ค่ะ
มีใจแรงฮึดสู้อีกต่อไปนะครับถ้าเพื่อนๆฮึดสู้นะครับผมมั่นใจนะครับเพื่อนๆนะครับจะ
อืม
ประสบความสำเร็จจากธุรกิจนี้ได้ แน่นอนครับ
ค่ะ
confirm นะครับ
นี่เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะได้ฟังจากคุณเก้แบบนี้ระยะเวลา1ปีกับ5เดือนประสบความสำเร็จจริงๆค่ะในระยะเวลาอันสั้นนะคะแล้วก็รายได้ต่อวันหลัก 5,000 บาทนะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าเยอะแล้วก็สูงมากๆและที่สำคัญคุณผู้ชมวันนี้ใครที่บอกว่ากำลังจะเริ่มทำธุรกิจ Joy and Coin ก็อย่าช้าค่ะสามารถโทรมาสอบถามคุณเก้ก็ได้นะคะหรือจะเป็น www ที่บอกไปก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวให้คุณเก้ย้ำเบอร์อีกรอบนึงแล้วกันนะคะ
ครับก็ สำหรับใครๆนะครับที่ต้องการโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบนะครับก็ยินดีนะครับสามารถติดต่อกับผมโดยตรงได้ที่เบอร์
ค่ะ อืม
0844621414 นะครับ
ค่ะเอาล่ะนะคะเอาวันนี้ต้องขอค่ะขอบคุณคุณเก้มากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
และก่อนจะจากกันไปคุณผู้ชมเวลาหมดแล้วเร็วจริงๆนะคะเส้นทางสู่ความสำเร็จแบบนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกความสำเร็จกันแบบครบวงจรกันทีเดียวนะคะมีกำลังใจฮึดสู้ก็สามารถติดตามดูรายการดีๆแบบนี้ได้ค่ะที่ PSI 112 นะคะแล้วก็ช่อง GMMZ 261 หรือติดตามค่ะทาง www นะคะ jctvthai.com นั่นเองนะคะแล้วที่สำคัญรายการดีๆแบบนี้นำเสนอคุณผู้ชมค่ะทุกวันอังคารนะคะเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะคะจนถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะวันศุกร์แบบนี้นะคะประมาณเที่ยงตรงจนถึงเที่ยงครึ่งค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะสำหรับรายการเรานะคะเราสองคนก็ต้องลากันไปก่อนมาพบเจอกันได้ใหม่นะคะวันนี้เราสองคนลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ